ใจเสียเหมือนกันนะ
คุณหมอบอกทำใจนะเตรียมจัดงานได้
จิตใจเนี่ยก็ห่อเหี่ยวพอสมควร
อะไรจะเกิดขึ้นเราต้องรับได้
คือตอนนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งปัสสาวะออกมาเป็นเลือดรีบไปหาหมอตรวจผลนึงออกมาว่าเป็นมะเร็งชัดเจนเลยใจเสียเหมือนกันนะจิตใจเนี่ยก็ห่อเหี่ยวพอสมควรแต่ยังไม่นึกถึงตอนวันตายเพราะว่าคุณหมอเพิ่งเริ่มรักษาไงถ้ามันรักษาไปนานๆนานๆเข้าแล้วเราไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยอันนี้แหละนับถอยหลังได้เลย
ช่วงวันนั้นเลยแกเดินลงจากเตียงไม่ได้แล้วคุณหมอบอกทำใจนะเตรียมจัดงานได้
ก็คิดว่าเราอยู่ใกล้หมอสักวันหนึ่งหมอต้องรักษาเราให้เราลงมาเดินได้
เก้าเดือนนี่นอนที่เตียงอัมพาตครึ่งตัวจากสะดือนี่ลงไปถึงเท้านี่เขาขยับไม่ได้เลย
ไม่ตกใจเป็นเพียงแค่เริ่มต้นของการรักษาตอนนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าค่า พี เอส เอ มันคืออะไรแต่คุณหมอมาบอกทีหลังว่า ค่า พี เอส เอ เราขึ้นไป จากสี่นะ จากสี่ขึ้นไปเป็นร้อยมันค่อนข้างจะอันตรายแต่เราก็ทำใจดีสู้เสือ
ค่านี้คือจะเกิดขึ้น สำหรับคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก มันจะมีการสร้างโปรตีนขึ้นมา ตัวหนึ่งนะซึ่งเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเท่านั้น แล้วก็ใช้ ปริมาณของโปรตีนเนี่ยเป็นเครื่องวัดเป็นตัววัด ว่า เป็นระยะไหน ถ้า พี เอส เอ สูงก็หมายความว่าระยะท้ายๆคนปกติเนี่ยต้องมี พี เอส เอ ต่ำกว่าสี่
พี่สิริวัลก็นำนวัตกรรมของแอปโก้เนี่ยมาให้ทาน
เป็นเพื่อนกับพี่สาวแล้วไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
อธิบายที่มาที่ไปว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันมาจากไหน และใครเป็นคนทำและทำจากอะไรประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลร่างกายเราสดชื่นขึ้นขามันมีน้ำมีนวล บีบบีบไปเนี่ยมันเจ็บนะเมื่อก่อนมันไม่เจ็บอ่ะ
พอวันที่เขาขยับเท้าวันนั้นก็ดีใจมากเลยเขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ห้อยเท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะ ตามขอบ โต๊ะตู้โอ้ดีใจมากเลย
ถ้าวันนี้สมมติอาจารย์พิเชษฐ์ได้ดู ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยอยากบอกอะไรอาจารย์พิเชษฐ์บ้าง
เป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราไม่ใช่ฮะให้เราอย่างเดียวนะท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรมแอปโกออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดอกเตอร์พิเชษฐ์อย่างมากเลยผมต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง โอ้ยท่านมาพอดีเลย